บรรยากาศสวนเบญยามเช้าพี่น้อง แสงแวบๆ ท้องฟ้าแวบๆ ท้องฟ้าแวบๆ ฝนกำลังจะมา บรรยากาศดีๆ เย็นๆ พี่น้อง ยามเช้า สวนเบญ สวนเบญยามมื้อเช้า ไฟแวบๆ แสงฟ้าแวบๆ สวยงามบ่พี่น้อง แสงไฟแวบๆ บรรยากาศฝนกำลังจะตก ฝนกำลังจะตก ฝนกำลังจะมาพี่น้อง ความเย็นกำลังจะปกคลุม ขอขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชม ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอขอบคุณที่เข้ามากดติดตาม ขอให้พบพ้อแต่สิ่งที่ดีๆ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทอง ตลอดไป เอาไว้พบพ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง คลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ